ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แม่สาวคนนี้ เกรดพรีเมียม หลินหลันพูดแบบนี้ไม่ได้หรอกนะเสี่ยวเฟิงเองก็คอยแอบช่วยบ้านเราหลายเรื่อง คุณไม่ใช่ไม่รู้ต่อให้เขามีความแค้นกับตระกูลเฉิน คุณก็จะลืมความดีความชอบของเขาแบบนี้เลยไม่ได้เซี่ยเว่ยกัวพูดอย่างจริงจังถ้าเฉินเฟิงเป็นคนตระกูลเฉินจริงๆงั้นเรื่องแปลกประหลาดมากมายที่ผ่านมา วันนี้ก็ได้คำตอบละโครงการยู่ฉอวนรีสอร์ทยังมีคฤหาสน์ที่เสินหงชังยกให้อีก เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะเฉินเฟิงคอยแอบช่วยอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ความดีความชอบ พวกเราเกือบโดนคนตระกูลเฉินฆ่าล้างบางก็เป็นเพราะเขา ทำไมคุณไม่พูดบ้างล่ะ หลินหลันพูดเสียงสูงต่อให้เป็นตอนนี้พอนึกถึงการกระทำของเฉินอิงโรวันนั้น เธอยังกลัวกลัวอยู่เลย วันนั้นเฉินอิงโรคิดจะฆ่าพวกเธอจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินเฟิงไปถึงทันเวลาพอดี พวกเธอทั้งบ้านคงได้ตายคามือเฉินอิงโรจริงๆ หลินหลันบางเรื่องจะคิดแบบนี้ไม่ได้เสี่ยวเฟิงเขาพาอันตรายมาให้พวกเราไม่น้อยก็จริง แต่ความร่ำรวยมั่งมีของบ้านเราในตอนนี้เสี่ยวเฟิงเป็นคนเอามาให้เหมือนกัน รวมทั้งตำแหน่งประธานบริษัทตอนนี้ของเมิ่งเหยาด้วย เฉินเฟิงให้มาพวกนี้คุณต้องคิดไหมล่ะ เซี่ยเว่ยกัวบอกก่อนหน้านี้เขาคิดไม่ต่อกว่าทำไมจู่ๆเซี่ยเมิ่งเหยาก็ได้เป็นประธานบริษัทผลิตยาข้ามชาติแบบนั้น ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเฉินเฟิงเป็นคนจัดการนี่เอง เหอเรื่องพวกนี้เขาควรจะให้พวกเราอยู่แล้วนี่ หลินหลันแค่นเสียงหึบ อีกอย่างฉันว่านะเขายังให้น้อยไปด้วยซ้ำอย่างน้อยเขาน่าจะให้บ้านเราสักหมื่นล้าน หมื่นล้าน พอได้ยินหลินหลันพูดแบบนี้เซี่ยเว่ยกัวแทบมองบนหลินหลันนี่กล้าพูดนะเห็นเงินเป็นกระดาษเช็ดก้นหรือยังไง เอ่ยปากทีก็ขอหมื่นล้านเลย ช่างเถอะไม่เอาเงินเขาหมื่นล้านหรอกตอนนี้ฉันอยากขอเขาเรื่องเดียว ไปให้ห่างบ้านพวกเราไกลหน่อยก็พอ โดยเฉพาะเมิ่งเหยาฉันไม่อยากให้เขามายุ่งเกี่ยวกับเมิ่งเหยาอีก หลินหลันพูดอย่างเย็นชาในเมื่อรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว งั้นเธอก็จะไม่พูดเรื่องกลับมาแต่งงานกันใหม่อีก เธอน่าจะคิดคิดมากกว่าว่าจะทำยังไงถึงจะตัดขาดกับเฉินเฟิงได้ หลินหลันถ้าตระกูลเฉินมีคนจะตามฆ่าเสี่ยวเฟิงจริงๆงั้นตอนนี้เป็นเวลาที่เสี่ยวเฟิงต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ตอนนี้สิ่งที่พวกเราควรทำคือช่วยเสี่ยวเฟิง ไม่ใช่ตัดขาดสัมพันธ์กับเสี่ยวเฟิงนะ เซี่ยเว่ยกัวพยายามเตือนอย่างจริงจัง หลินหลันนะมองโลกในความจริงเสมอ เขาไม่แปลกใจที่หลินหลันตัดสินใจแบบนี้ เพียงแต่ว่าเขารับไม่ค่อยได้ที่หลินหลันจะทำกับเฉินเฟิงแบบนี้ ช่วยเขา เอาอะไรไปช่วยล่ะ หลินหลันมองค้อนเซี่ยเว่ยกัวน้อยๆ เซี่ยเว่ยกัวคุณแก่เลอะเลือนหรือเปล่า คนที่จะฆ่าเฉินเฟิงนะไม่ใช่คนธรรมดานะ แต่เป็นตระกูลเฉินแห่งยันเจียง คนธรรมดาอย่างพวกเราไม่ต่างอะไรกับมดตัวเล็กในสายตาตระกูลเฉินแห่งยานเจียงเลยนะ ตระกูลเฉินอยากบีบพวกเราให้ตาย ไม่ต้องลงมือเองด้วยซ้ำสั่งการลงมาคำเดียวก็มีคนมากมายจะมาฆ่าเราแล้ว เหอะจะช่วยเฉินเฟิง ฉันว่าคุณคิดให้ดีว่าจะทำยังไงให้พวกเรารอดดีกว่า หลินหลันแค่นเสียงหยัน เซี่ยเว่ยกัวถอนหายใจยาวไม่ได้พูดอะไร ด้านหนึ่งเพราะหลินหลันพูดมีเหตุผล อีกด้านหนึ่งเป็นเพราะพูดกับหลินหลันต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ หลินหลันไม่ฟังคำเขาเลย อยากกินอะไรหรอ หลังออกมาจากโรงพยาบาลเฉินเฟิงเบนสายตาไปที่เซี่ยเมิ่งเหยา ตั้งแต่ออกจากชางโจวมานี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้อยู่กับเซี่ยเมิ่งเหยาสองต่อสอง เซี่ยเมิ่งเหยามองเฉินเฟิงอย่างลังเล และพูดเสียงเบาว่า อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เฉินเฟิงหน่ายใจว่าแล้วต้องตอบแบบนี้ ถึงปากเซี่ยเมิ่งเหยาจะบอกอะไรก็ได้ แต่เฉินเฟิงก็ยังตั้งใจเลือกร้านอาหารอย่างดี สุดท้ายเลือกร้านอาหารเป็นร้านอาหารตะวันตกร้านหนึ่งทางตอนตะวันตกของเมือง สาเหตุที่เลือกจองที่นี่เพราะของหวานที่นี่ไม่เลวเลย แถมเซี่ยเมิ่งเหยาก็ชอบทานของหวานซะด้วย ครึ่งชั่วโมง ผ่านไปเฉินเฟิงขับรถมาถึงร้านอาหารตะวันตกที่ชื่อว่า ทะเลอีเจียน เนื่องจากเป็นดินเนอร์สุดหรูทำให้ด้านนอกร้านอาหารตะวันตกทะเลอีเจียนจอดรถหรูเต็มไปหมด เขาหาที่จอดรถพอจอดรถเสร็จเฉินเฟิงกับเซี่ยเมิ่งเหยาลงจากรถพร้อมกัน และเดินเข้าไปในร้านอาหาร พอก้าวเข้าไปก็มีผู้ชายวัยกลางคนแต่งกายด้วยชุดสูทสไตล์ผู้จัดการก้าวเท้ายาวเข้ามา สายตาผู้ชายวัยกลางคนคอนั้นชะงักหยุดที่เซี่ยเมิ่งเหยาชั่วครู่ ก่อนหันมายิ้มถามเฉินเฟิงว่า สวัสดีครับไม่ทราบว่า กี่ท่านครับ สองคนครับ สองท่านนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับ ผู้ชายวัยกลางคนโค้งตัวเล็กน้อย ทำท่าเชื้อเชิญออกมา เฉินเฟิงกับเซี่ยเมิ่งเหยาเดินไปตามทางที่ผู้ชายวัยกลางคนเดินนำ ซึ่งตลอดทางก็ต้องโดนสายตามากมายมองพิเคราะห์อยู่แล้ว ไม่ต้องถามเลยว่าสายตาวิเคราะห์พวกนั้นพุ่งไปที่เซี่ยเมิ่งเหยาไง เซี่ยเมิ่งเหยาในตอนนี้และวันนี้สวยจนเรียกได้ว่าตะลึง ต่อให้ใส่เสื้อผ้ากระโปรงธรรมดา ก็พอจะฆ่าสาวๆที่นี่ตายเรียบ เหมือนหงส์เดินเข้ามาในดงไก่เวลาอยู่ต่อหน้าหงส์ไก่ทั้งหมดก็จะหมดราศีไป ภายในห้องอาหารที่นั่งติดหน้าต่างที่ดีที่สุดที่หนึ่ง มีชายหนุ่มหญิงสาวใส่ชุดแบรนด์เนมนั่งรายล้อมโต๊ะอยู่เจ็ดแปดคน ชายหนุ่มหญิงสาวพวกนี้หน้าตาดีเกินมาตรฐาน ผู้ชายหล่อแทบสลบผู้หญิงเซ็กซี่เร้าใจก่อนหน้าที่เซี่ยเมิ่งเหยาจะเดินเข้ามา ชายหนุ่มหญิงสาวกลุ่มนี้เป็นอาหารตาที่เด่นที่สุดในห้องอาหารนี้ แต่พอซี่ยอเมื่องอเหนาเดินเข้ามาสายตาที่เดิมทีมองไปยังชายหนุ่มหญิงสาวพวกนี้ก็โดนเซี่ยเมิ่งเหยาแย่งไปหมด คุณชายฉินดูทางนั้นสิ ไม่นานชายหนุ่มหญิงสาวเจ็ดแปดคนนี่มีคนสังเกตเห็นความผิดปกติ ชายหนุ่มเจาะหูพ่นควันบุหรี่พลางชี้ไปทางเซี่ยเมิ่งเหยา ทำไมหรอ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่ชื่อว่าฉินหมิงถามขึ้นมาเนือยๆและมองไปตามทางที่ชายหนุ่มเจาะหูชี้ไป การมองแค่แวบเดียวนี้ทำให้ฉินหมิงตะลึงงัน คุณชายฉินแม่สาวน้อยคนนี้ เกรดพรีเมียมเลยนะ ชายหนุ่มเจาะหูแลบลิ้นเลียริมฝีปาก เขาไม่ใช่ไม่เคยเจอสาวสวยแต่ดูราวเทพธิดาผิดมนุษย์แบบเซี่ยเมิ่งเหยานี่เขาเพิ่งได้เจอเป็นครั้งแรก ชายหนุ่มหน้าตาดีที่ถูกเรียกว่าคุณชายฉินไม่ได้พูดอะไร แต่หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบไวน์หนึ่งคำ เขารู้สึกร้อนเผาที่ท้องน้อยของตัวเองแบบเริ่มจะหลุดการควบคุม ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ไปไม่ไกลนัก เป็นเกรดพรีเมียมจริงๆ คุณชายฉินมีความคิดอะไรไหม พอเห็นฉินหมิงมองตามเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ห่างแม้จะดื่มเหล้า ชายหนุ่มเจาะหูก็รู้แล้วว่าวิญญาณของฉินหมิงโดนเซี่ยเมิ่งเหยาฉกไปแล้ว ฉินหมิงยังคงไม่สนใจชายหนุ่มเจาะหู เขายกมือขึ้นกวักมือเรียกพนักงานเข้ามา คุณชายฉิน ส่งเหล้าขวดนี้ไปให้เธอ ฉินหมิงยื่นลาไฟบนโต๊ะไปให้พนักงาน และพูดขณะมองไปทางเซี่ยเมิ่งเหยาค่ะคุณชายฉิน สายตาพนักงานฉายแววตกใจสมเป็นคุณชายฉินใจป้ำจริงๆเลยลาไฟที่ราคาสามหมื่นกว่าบอกยกให้คือยกให้เลย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง